สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้ณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้จัดมวยดีราคาถูกให้แฟนหมัดมวยชมกันอีกแล้วครับท่านณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าหรือสจแมนชลบุรีหรือชนุดกิจสิกรนะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีซ้อมที่ค่ายมวยบ้านแลมบ้าที่ชลบุรีวันนี้เจอกับทางด้าน ปราบไพลีสอสว่างยิมหรือสอเถรพัฒน์หรือชอห้าพยัคฆ์หรือสิทธิ์ช่างถนอมหรือก้าวเด้ง พี บี สนุกเกอร์นะครับก็เป็นมวยมาแทนวันพเด็จเกียรติเขาน้อยนะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยสอสว่างยิมที่นครราชสีมานะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามจุดสี่ ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามจุดสอง ขาดไปจุดสองนะครับ ส่วนทางด้าน ป่าไพลีสอสว่างยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามจุดหก ลดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านปราบไพลีสอสว่างยิมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าเตะขวาต่อยขวาปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็บู๊ดุดันครับฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไป แพ้คะแนนแพ้น็อกนะครับโทษทีแพ้น็อกให้กับทางด้านภูดาวลูกสวนออโต้อาวันในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนตีเล็กมอรวมใจเพื่อนนะครับเมื่อที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ทูปะเตมีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านปราบไพลีสอสว่างยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้ากันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้าน เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้านะครับเป็นมวยบู๊นะครับเปิดเกมต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทรหดสูงแล้วก็ออกอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้านะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับ ก็ไปชนะคะแนนเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวาลีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนพลแสนเอกเมืองนนท์เมื่อที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ทูปะเตมีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้านะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบความสดความห้าวความแข็งแกร่งแข็งแรง ไปที่ เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้านะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมนัสต่อแย้มสวนหรือมนัสชัยสอโชคมีชัยหรือยอดจุดมวยไทยหรือมนัสกอจันหุนีนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนย่านรามคำแหงหมู่บ้านนักกีฬานะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรวานอนบอนมหาชัยหรือสิทธิ์ไทยแลนด์หรือ เจ เอส พี นะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านมนัสต่อแย้มสวนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเตะขาเจาะยางซ้ายแรงหมัดแรงหนักแรงทุกลูกทุกดอกศอกอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทุกยกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยนะครับ ก็ สองฟอร์มหลังนะครับชนะน็อกโชคชาญชัยวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับพลิกชนะน็อกสั่งรบแดงพนมดงรักในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบเจ็ดที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรวานอนบอลมหาชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมนัสต่อแย้มสวนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมนัสต่อแย้มสวนนะครับเป็นมวยเข่านะครับขวางหน้าดันแทงแล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมนัสต่อแย้มสวนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านมนัสต่อแย้มสวนนะครับ ก็ ชนะน็อกพันลำ ที เอ็น Diamond Home ในยกที่สี่นะครับเมื่อที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งในยกที่สามเมื่อที่สองมีนาคมสองร้อ หกสิบเจ็ด ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านมนัสต่อแย้มสวนนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองนะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดผมออกไปที่ทางด้านเพชรวานอนบอลมหาชัยนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของทางด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับโดยมีผู้ท้าชิงอย่างสุรชัยสอสมหมายเป็นผู้ท้าชิงนะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับวันนี้สำหรับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังหรือเลิศชัยเอราวัณหรือบอบุญสมควรถาวรหรือโชคทวีออยหรือสอเดชปรีชานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดปัตตานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนกยีนลาดกระบังอยู่กับพี่นกยีนลาดกระบังนะครับวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านสุรชัยสอสมหมายหรือซุปเปอร์ท็อปสอประสบโชคหรืออชริยะหรือนายกสัญญาหรือศรีสุริยันโยธินนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาครับซ้อมที่ค่ายมวยสอประสบโชคนะครับอยู่กับเจ้าช่อแสนเชิงเล็กสอประสบโชคนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยรุ่นพี่เข้าในอาชีพเปิดเกมล็อกตีมีเข่ายัดไส้แรงบูดุดันเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับก็แพ้คะแนนสันเพชรสอสลาชีพเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรเอกชัยสิทธิ์กำนันหนึ่งเมื่อที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนแลมบองสอเถรพัฒน์เมื่อที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกแรงอาวุธครบเครื่องอาวุธหลากหลายรวดเร็วเข้าไวออกไวเคยชนะมาครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับก็สองฟอร์มหลังนี้ สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น แพ้อย่างเดียวนะครับชนะไม่เป็นครับก็วันนี้จัดไปสามฟอร์มนะครับชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เมื่อที่หกธันวาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเมื่อที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดเชียงรายนะครับอยู่หน้าวัดครูบาอริยชาตินะครับวันนั้นผมก็ดูอยู่ผมไปทำข่าวที่เชียงรายนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์นะครับให้กับเทพทักษิณสอสอนสิงห์เมื่อที่สิบหกกุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมยังชอบไปที่แชมเปี้ยนนะครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังผมมองว่าอาวุธหลากหลายกว่าไวกว่ารวดเร็วกว่าเข้าไวออกไวน่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับให้ไป ห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการกันต่อครับ มาดูคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายในรายการถ่ายทอดสดประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสลันบองสอทรงธรรมนักชกจากกัมพูชานะครับแล้วก็เป็นคนที่สมุทรปราการซ้อมที่โรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน เสาเอกเกียรติคมสิงห์หรือต่วนเป๋มวยไทยหรือต่อเรือนไทยนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยตวนเป๋มวยไทยนะครับอยู่ที่อุบลราชธานีก็เลยมีตวนเป๋คอยดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสลันบองสอทรงธรรมชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบ หกจุดหก นะครับขาดจุดสี่ส่วนทางด้าน เสาเอกเกียรติคมสิงห์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเสาเอกเกียรติคมสิงห์นะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสาเอกเกียรติคมสิงห์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเสาเอกเกียรติคมสิงห์นะครับ ก็ไปแพ้น็อกให้ทางด้านเพชรสุดใจต่อแย้มสวนเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ คู่ชกถูกไล่ลงยกแรกชกกับทางด้านเพชรเม็ดใหม่สจตู่สิงห์นครนะครับเมื่อที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จิตเมืองนนท์นะครับไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนสลันบองสอทรงธรรมนักชกกัมพูชาเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลัง ล่าสุดของทางด้านเสาเอกเกียรติคมสิงห์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสลันบองสอทรงธรรมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสลันบองสอทรงธรรมนะครับเป็นมวยบู๊นะครับฟอร์มสด ครับเป็นมวยที่ อาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับดุดันยืนระยะมั่นคงเคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสลันบองกันบ้างนะครับ สาม สี่ ฟอร์มหลังห้าฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสำหรับสลันบองนะครับวันนี้จัดไปสามฟอร์มชนะน็อกเพชรบางธงสอเดชพันธ์ในยกที่สามเมื่อที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินชนะคะแนนเจ้าชิงชัยสอเทียนโพเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ตะวันนาบางกะปิแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนเสาเอกตรวจเป๊มวยไทยเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสลันบองสอทรงธรรมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทรหดสูงแล้วก็ฟอร์มสดเคยชนะมาผมออกมาที่ทางด้านสลันบองสอทรงธรรมน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ